สภาพสิ เหล่ไม่อยากถ่าย ยืนตรงนี้ มาแล้ว
อ่ะเดี๋ยว ไปเอาไปเอาก่อนเราอะ เมีย
ให้ยืนภาพเคียงเงาคือถือมนต์ต่อให้ลงไหลมัวเมาคิดบ่ถ้าหักเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไหนวันนี้วันเกิดใครบ้างชูมือสูงสูงนะชูมือสูงสูงคนไหนเกิดคนไหนเกิดชูมือหน่อย ไม่มีแล้วเนาะมีสองท่านนี้เนาะใครที่มีวันคล้ายวันเกิดวันนี้นำบัตร